หมดไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ สิ้นเดือนมีนาคมเราก็มาเจอกัน มาเปิดถุงช้อปปิ้งประจำเดือนกันนะคะ เดือนนี้ไม่ได้มีของชิ้นใหญ่แพงๆอะไรเท่าไหร่ ก็เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันกับของที่ชอบนะคะ เดือนนี้พี่นันจะไม่ได้แยกประเภทดีกว่า เรามาเรียงตามแบบลำดับที่ซื้อตั้งแต่ต้นเดือนดีกว่านะคะ ของอย่างแรกที่ซื้อตอนต้นเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือช่วงแคมเปญสามสาม Double Day สามสาม พี่นันซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อมาแค่อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าสี่ชิ้น อย่างเดียวที่ซื้อก็คือยาฉีดต้นไม้ เขาเรียกว่าอะไรวิตามินบำรุงต้นไม้เหรอคะ เนี้ยมันซื้อมาสองชนิด นะคะ แต่ว่ามันแบบไอ้สเปรย์แล้วมันก็มีแกลลอนนี้ด้วย แกลลอนเนี้ยมีสองอัน เดี๋ยวเอาให้ดู คือแกลลอนสองแกลลอนบวกสเปรย์หนักมาก แล้วก็สเปรย์นี้นะคะ ก็ลองใช้ไปแล้ว แล้วปรากฏว่าพี่แนนก็ไม่รู้นะ ก็ใช้วิธีตามที่ใบเขาให้มานะคะ ก็ฉีด ไม่รู้ว่าใช้ อะไรผิดไปหรือยังไง กลายเป็นว่ากวักมรกตที่เลี้ยงอยู่ใบเหลือง แล้วก็ร่วง พี่แนนก็พยายามเอาใบที่มันเหลืองออก คือไม่มี ความรู้ด้านต้นไม้เลยเท่าไหร่เลย ก็เห็นว่าเออมันเหลืองเนาะ มันก็เหมือนผักที่แบบใกล้เน่าหรือเปล่า เราต้องเอาผักที่ใกล้เน่าออกจากผักที่ยังไม่เน่า สมมติมันผักชีอะไรก็ตามที่มันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ใบไหนใกล้เน่าเราก็ควรเด็ดออก อันนั้นคือความรู้ที่มีในการทำอาหาร แต่ว่าพอเป็นต้นไม้ที่เขายังมีชีวิตยังมีรากเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าใบที่มันเหลืองมันควรถูกเด็ดออกไปหรือว่าคงไว้ ก็เลยอ่ะตัดสินใจเด็ดออกไป แล้วใบที่มันยังเขียวอยู่อ่ะ พอฉีดอีกเทสอีกรอบนึง ฉีดตัวนี้ก็เหลืองอีก แต่ว่าเป็นแค่กวักมรกตนะคะ ต้นอื่นๆก็ยังแบบโอเคอยู่ มีมอนสเตอร่าที่แบบเขาเหมือนไม่พี่นันไม่เคยให้อาหารอะไรเลย แค่รดน้ำอ่ะ เขาก็แบบลุ่มๆดอนๆ แต่เขาก็ไม่ตาย เขาก็อยู่มาแบบสองปีกว่าแล้ว ก็โอเค มีกวักมรกตนี่แหละค่ะ ที่แบบใบเหลืองเรื่อยๆเรื่อยๆ ยิ่งแบบถ้าเราฉีดก็จะยิ่งเหลือง ดังนั้นก็ฉีดไปสามครั้ง แล้วก็หยุด ตอนนี้คือยังไม่กล้าใช้ ถ้าใครรู้วิธีแล้วก็ รู้เดี๋ยวมีคำแนะนำอะไรก็ช่วยแนะนำใต้คลิปหน่อยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ พอถัดมาจากวันที่สาม ช่วงวันที่ห้า มีนา พี่แนนก็ซื้ออันนี้ Repeat Atopic Care ถ้าใครดู Bad Skin Diary นะคะ ก็จะจำได้เนาะ เป็นครีมที่หมอผิงธิดาการโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ คุณหมอผิงก็จ่ายให้พี่แนนตอนที่หน้าเยินแล้วก็เป็นผดแพ้หลายๆอย่าง อันนี้เป็นหลอดที่สองที่ repeat แล้วค่ะ ดีแค่ไหนยังไงก็ไปดูในคลิปเก่าได้นะคะ นี่ดีมากแนะนำค่ะ คนที่หน้าไม่เคยแพ้ก็ใช้ได้นะคะ เป็น moisture moisturizer บางเบาที่ ดีมากๆค่ะ ต่อมาเดี๋ยวพี่แนนมีโพยอันนี้เป็นสมุดมูจิที่เคยพูดไปในคลิป What's in my bag กระเป๋าไปทำงานนะคะ ก็พกตลอดแล้วพี่แนนก็จดไว้ว่าวันไหนซื้ออะไรใช้เงินกับอะไรนะคะ แนะนำมากๆใครที่อยากแบบควบคุมการเงินของตัวเอง ก็จดก็ดีค่ะ เราจะได้รู้ว่าเออเราซื้ออะไรไปวันไหนเราใช้เงินเยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อ control การเงินของเรานะคะ ก็ช่วยได้เยอะสำหรับพี่แนนเนี่ยเพื่อเอามาทำคลิปได้ด้วย ชิ้นต่อไปที่ซื้อก็ยังเป็นสกินแคร์อยู่ <laughs> ชิ้นต่อไปก็ห่างกันเมื่อกี้วันที่ ห้า วันที่ เจ็ด ต่อมาสั่งอันนี้ SkinCeuticals นะคะ เป็นวิตามินซีซึ่งตอนนี้ก็ใช้อยู่เป็นตอนเช้าตัวแรกเป็นเซรั่มที่ใช้ตอนเช้านะคะ เพราะว่าพี่แนนไปอ่าน article อันนึงมา เป็นคุณหมอผิวหนังดังระดับโลกแบบประมาณ สิบ กว่าคนเนี้ยค่ะ เป็น article ของ magazine อังกฤษ ลืมไปละว่าว่าอะไรแต่มั่นใจว่าเป็น magazine ที่ทุกคนรู้จักเนี่ยค่ะ ก็คือเขาแชร์ skincare routine ของคุณหมอ เราก็ไม่แน่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาสปอนเซอร์หรือว่า tie-in หรือเปล่า แต่เท่าที่อ่าน content ทั้งหมดแล้วคิดว่าน่าจะเป็นของจริง เขาก็แชร์ routine ของเขา แล้วคุณหมอเยอะหลายหลายคนมากที่ใช้ SkinCeuticals Vit C ตัวนี้นะคะ รายละเอียดสินค้าพี่แนนจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ใน description box นะคะ ก็ไปดูกันได้ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งก็เลยซื้อตาม แล้วก็รู้สึกว่าดี ดีเลย ดีมาก ๆ เลย ก็เดี๋ยวเอาไว้มาอัปเดต skincare routine แล้วก็รีวิวให้ฟังนะคะ อีกตัวหนึ่งในวันเดียวกันสั่ง SkinCeuticals แล้ว ก็ซื้ออันนี้ด้วย SkinCeuticals พี่แนนซื้อใน Shopee นะคะ ก็ลิงก์ที่ร้านที่ซื้อก็จะแปะไว้ให้ทุกคน แต่อันเนี้ยไปที่ห้างซื้อมา ลิปของ Bobbi Brown นะคะ เป็นจิ้มจุ่มอันนี้นะคะ พี่แนนมีอีกสองสีแต่ว่าขายไปแล้วในใน ไอ จี ของตัวเองชื่อว่า Second Bazaar นะคะ ช่วงนี้ไม่มีของปล่อยเลย ไอ จี นั้นอาจจะเงียบเหงาใครที่ follow อยู่ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือช่วงนี้ไม่มีของปล่อยเท่าไหร่เลยค่ะ อันนี้พี่แนนเพิ่งซื้อมานะคะ ชอบสีนี้มากมันเป็นสีแบบเดี๋ยวสวอชให้ทุกคนดูนะ เมื่อกี้เปิดก็ลืมสวอชเนาะนี่มันเป็นสีแบบออกน้ำตาลแบบเนี้ยค่ะ มันจะแบบมันจะดูแบบชิคๆเก๋ๆอ่ะ คนผิวขาวๆอาจจะเหมาะนะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะออกแบบน้ำตาลส้มๆ แต่ใช่แล้วก็ไม่ได้ดูว่า dark ปากดำนะคะ ส่วนตัวพี่แนนชอบมันทำให้ดูแบบหน้าขาวอะหน้าแบบหน้าขาวๆดูมีอะไรดี นี่ประมาณนี้ สีจะประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่สีนี้นะคะ มีลิปสติกแท่งอื่น สีที่ใช้อยู่จะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนดู แต่ Bobbi Brown สีประมาณนี้ ต่อมาช่วงวันที่ สิบ นี้นะ ถัดมาอีก สาม วัน พี่แนนก็ซื้ออันนี้ค่ะ Maybelline Concealer นะคะ อันนี้ ไม่ได้เอามาไว้แบบปกปิดหน้าอะไรยังไง เอามาทำถุงใต้ตาที่ทุกคนเห็น อันนี้คือของจริงแหละ แต่ว่าที่แบบประชิดติดขอบตาเลยอะ่ะ มันเหมือนเป็น dolly eye อะ่ะ เอามาทำ dolly eye ค่ะ ก็ซื้ออันนี้มานะ เพราะเนื้อเขาชุ่มชื้นมาก แล้วก็เอามาทำใต้ตา มันก็ไม่แห้งไม่ crack อะไรนะคะเห็นไหม แต่จะมีถุงใต้ตานิดนึงที่ทุกคนเห็นบวมๆเนี่ย แล้วช่วงกลางเดือนค่ะ พี่แนนก็ซื้อลิปสติกแท่งหนึ่งที่ลงใน Instagram ไป อันนี้เป็นของ Shu Uemura นะคะ เนื้อดีมาก อันนี้เคาน์เตอร์บอกว่าเขาเรียกว่าเนื้อ moisture moisture นะคะทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย ขอมัดใหม่ หลุด ผมหลุด แล้วก็คือมือเลอะลิป ปล่อยไปเลยแล้วกัน <laughs> ซื้อมาสองแท่ง กลางเดือนอ่ะ ซื้ออันนี้ก่อนเป็นเนื้อ moisture นะคะ อันนี้ Shu Uemura เนื้อดีมาก หลงรักสุดๆเลยค่ะ ก็สีมันจะเป็นแบบเทือกเดียวกันอะใกล้เคียงกันนะคะทุกคน นี่เห็นไหม เนื้อแบบนุ่มมาก นุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นสุดๆเลย คนปากแห้งปากแบบ อะไรยังไงที่มีปัญหาเอาอยู่มากๆค่ะ นี่ สีมันจะแบบเทือกเดียวกันนะคะ น้ำตาล แต่ว่า Shu Uemura บี อาร์ เจ็ดหกสาม นี้มันจะแบบ น้ำตาลกว่า นี่ สวยเนื้อดีดีดีมากๆ ลงไปใน Instagram แล้วแบบบรรยายว่ามันดีมากๆ อยากให้ทุกคนมีแต่ว่ามีในสีที่แบบตัวเองชอบนะคะ เพราะเนื้อคือดีมากๆสุดๆเลยค่ะ อ่ะ คราวนี้พอพี่แนนซื้อลิป Shu Uemura อันนี้นะ ก็ต่อมาก็เว้นว่างไปเยอะเลยมาแบบมาซื้อเยอะๆตอนช่วง ปลายเดือนแล้วค่ะ ปลายเดือนเนี่ยทีทีจัดทุกวันเลย อันแรกที่ที่ซื้อ ก็คืออันนี้กันแดดวิชชี่นะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะกับคนหน้ามันมากๆ เพราะคุมมันดีมากเลยค่ะ คือให้ลุค matte เลยเนื้อก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ จะแบบ เกลี่ยง่ายค่ะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนิดนึงนะคะ เนื้อเขาแบบจะแห้งไปกับผิวไวมากเลยค่ะ นี่แห้งซึมไปหมดละ ก็คือข้อดีอ่ะเหมาะมากกับคนผิวผิวมันนะคะ ที่แบบอยากทาตัวนี้ตัวเดียวจบ แล้วก็ไม่ต้องลงเมคอัพอะไรมากมายพวกรองพื้นเนี่ย เพราะว่าถ้าเราลงรองพื้นปุ๊บอะมันจะเป็นคราบคราบขุยๆ มันเหมือนแบบ คือเขาเนื้อ matte อะค่ะ matte แต่ว่าไม่ได้ทำให้ผิวแห้งนะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบฟิตกับผิวไปแล้ว แล้วพอลงอีก layer หนึ่งอะมันเหมือนจะเกินล้นเกินไป แล้วมันพอเราถูถูมีการเสียดสีอะมันจะเป็นการเหมือนกลายเป็นขี้ยางลบอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แนะนำว่าลงตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็คอนซีลเลอร์เฉพาะจุด แล้วก็ Press powder เนี่ยแล้วแต่ประเภทของ press powder พี่แนนมี press powder press powder อยู่สี่อัน บางอันใช้แล้วไม่เป็นขุย บางอันใช้แล้วเป็นขุยนะคะ อันนี้ทุกคนต้องลองไปปรับดู แต่ว่าถ้าใครอุ๊ยลอย ถ้าใครหน้ามันมีปัญหาหน้ามันแล้วก็อยากได้กันแดดสำหรับคนหน้ามันแนะนำอันนี้มากๆ แล้วก็พอกันแดดนะคะ พี่แนนก็มีอันนี้ด้วยซื้ออันนี้มายาสีฟันเป็นของเยอรมันนะคะอันนี้ เป็นของเยอรมนีคือ นี่ ก็ลองใช้ไปได้ไม่กี่วัน วันสองวันเองเพราะเพิ่งสอยมาเลยก่อนอัดคลิปอันนี้นะคะ ก็มันจะเป็นแบบ กลิ่นหอมแบบเหมือนสมุนไพร ส่วนตัวคือชอบมาก อันเนี้ยคือซื้อตามดาราเกาหลีที่ดูเขาประจำแล้วเขาพูดว่าแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเจอเพื่อนคนเยอรมันนะแล้วเพื่อนเขาอะซื้อยาสีฟันที่เขาชอบมากๆมาให้ แล้วเราก็แอบเห็นแวบๆว่ามันคือยี่ห้อนี้ แล้วพอดีมีตลาดนัดมาใต้ออฟฟิศเป็นแบบเครื่องสำอางขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขามียาสีฟันอันนี้ก็เลยสอยมา ลองแล้วชอบมาก ถ้าใครถ้าใครอยากลองคือใช้ปริมาณแค่นิดเดียวนะคะ ครั้งแรกอะพี่แนนไม่รู้ใช้เยอะแบบ ก็คือเยอะในที่นี้ประมาณแบบสามเซนอะไรเงี้ยค่ะสองเซนไม่เกินสามเซนด้วย ฟองฟอดเต็มปากมาก คราวนี้ก็เลยปรับมาใช้แค่แบบหนึ่งเม็ดถั่วเขียวอะเล็กกระติดเดียวเองก็กำลังดีแล้วรู้สึกว่าเออลมปากสดชื่นนะตอนนี้คือชอบยาสีฟันอันนี้มากค่ะ ชิ้นต่อไปก็คือรวมฮิตหนังสือไปเลยนะคะ วันที่พี่แนนซื้อเนี่ยก็คือเป็นช่วงเดียวกัน ในวันแรกก็คือไปซื้อที่ บี ทู เอส นะคะที่ Central World ก็ซื้อหนังสือมาสามเล่มค่ะ สารภาพว่าอ่านเล่มนี้ก่อน แต่ว่ายังอ่านไม่จบ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งก็เลยแบบยังอ่านไม่จบนะคะ อีกสองเล่มยังไม่ได้แตะ เล่มแรกที่พี่แนนอ่านไปแล้วบ้าง แล้วก็รู้สึกโดน แล้วก็อยากได้ข้อคิดจากเล่มนี้อยู่นะคะ ก็คือเรื่องนี้ นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ดังค่อนข้างดังนะคะ ก็คือดังแหละค่ะ <laughs> มีคนไทยหลายๆคนทั้งคนดังแล้วก็ใน YouTube Channel อะไรเงี้ยค่ะ ที่เขารีวิว พี่แนนก็ฟังในในในของคนอื่นมาแล้วก็ซื้อตามนะคะ ว่าอืม มันเหมาะกับ โดยเฉพาะ เอ่อมนุษย์เงินเดือน อาจจะแบบได้ข้อคิดอะไรบางอย่างในการหลุดจากเอ่อ comfort zone ของเราได้นะคะ อันนี้ไว้อ่านจบแล้วหน้าไหนดียังไง พี่แนนจะถ่ายรูปแล้วก็ลงใน ไอ จี Highlight Book นะคะ ถ้าแบบใครอยากแค่แบบอ่านแค่เฉพาะประโยคอะไรเงี้ยก็ไปดูในนั้นได้นะคะ อีกเล่มนึงที่ซื้อมาแล้วก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ดังมากๆเหมือนกัน แล้วก็มีคนดังแล้วก็มียูทูบเบอร์มีแบบเซเลบริตี้อย่างเงี้ยเขารีวิวว่ามันเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตของหลายๆคนเลย เล่มบางเล่มนี้แบบ อ่านแค่วันละเรื่องแต่พี่แนนยังไม่ได้เริ่มอ่านนะคะ อันนี้คือ You sadly smile in the profile picture นะคะ นี่เล่มก็น่ารักด้วยค่ะ ไว้อ่านแล้วก็เหมือนเดิมจะถ่ายหน้าที่ประโยคที่อยากแชร์ไปให้ทุกคนใน Instagram นะคะ และเล่มสุดท้ายก็คือชื่นชอบและติดตามผลงานของนักเขียนคนนี้นะคะ ก็คือ พี่นิ้วกลมนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเหมือนรวมฮิตสิ่งที่เขาพูดในรายการความสุขโดยสังเขปนะคะ โดยสังเกต <laughs> ใน The Standard มั้งที่ไหนก็คือฟังทุก อี พี แล้วก็อันนี้เขาเอามารวมเป็นเล่มหนาประมาณนี้ ก็เลย ซื้อมาค่ะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือแหละ แต่ว่าจริงๆก็อ่านไม่กี่หน้ามันก็หลับแบบหลับแหละ หลับง่ายไม่ได้อ่านหนังสือทน แต่ว่าชอบอ่านแล้วก็ชอบซื้อชอบไปแบบ explore ว่ามีหนังสืออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครเป็นเหมือนกันก็อาจจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับหนังสือสามเล่มนี้ เพราะเป็นหนังสือที่ฮิตแล้วก็ดังแล้วก็ดีค่ะสองเล่มสุดท้ายแล้วก็เป็นสองชิ้นสุดท้ายสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ ที่พี่แนนซื้อมา แล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปดู ด้วยก็คืออันนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ซื้อมาจาก เอ่อที่ River City นะคะ เป็นงานแสดงภาพจำลองนะคะของ ของของศิลปิน ในยุคเขาเรียกว่ายุคหรือว่าเป็นกลุ่มละกัน เป็นศิลปินกลุ่ม Impressionist นะคะ การวาดภาพสไตล์ Impressionist หนึ่งในนั้นที่ทุกคนรู้จักดีก็คือแวนโกะนะคะ หนังสืออันเนี้ยเขาเขามี ticket ก็คือเราต้องซื้อตั๋วเข้าไปชมนะคะ พี่แนนลงรูปใน ไอ จี ไว้ด้วย ก็คือสวยมาก ใครที่ชอบงานศิลปะแนะนำให้ไปสุดๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบเนี่ยภาพวาด Impressionist หรือว่าชอบศิลปินกลุ่ม Impressionist นะคะ พี่แนนไม่ได้ชอบแวนโกะเป็นพิเศษ คนที่ชอบที่สุดก็คือ คลาวโมเน่นะคะ เป็นศิลปินที่ชอบแล้วก็ใฝ่ฝันมากว่าอยากไปบ้านสวนของเขานะคะ ที่จิวานีฝรั่งเศส อยากไปมาก อันนั้นนะคะ ก็ ก็เลยก็เลยไปดูนะคะ แล้วก็ซื้อหนังสือนี้มา สองเล่มหกร้อยบาท เขามีโปรโมชั่นอยู่ ถ้าซื้อสองเล่มเนี่ย เล่มนี้คือคุ้มมากค่ะ ทั้งหนาทั้งแบบ เนี่ยหกร้อยบาท ใครที่ไม่ได้เป็นคนชอบเสพศิลปะ แต่รู้สึกว่าอยากเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆในชีวิต ที่รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แค่มีไปห้างไปกินข้าวไปดูหนัง แค่นั้น ในประเทศไทยยังมีกลุ่มคนที่เขาเอาศิลปะมาแชร์ แล้วก็ มีแบบ เรื่องอาร์ตอาร์ตให้เราเสพด้วยนี่พี่แนนก็ได้เปิดโลกทัศน์เหมือนกัน เพราะในชีวิต อยู่กรุงเทพก็จริง แต่ว่าก็ไม่เคยที่จะ ไปหาข้อมูลอะไรว่าเฮ้ยกรุงเทพมันมีแบบงานอาร์ตงานศิลป์อะไรมาก ที่สวยๆมากขนาดนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดูงานเนี่ยค่ะ แสดงภาพที่ที่ River City นะคะ อยู่ใกล้แถวเจริญกรุงนะคะ ทุกคนลอง search ดูยังไงพี่แนนจะใส่ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิป อย่างพวกหอศิลป์ตรงใกล้ๆมาบุญครองเนี่ยพี่แนนก็ยังไม่เคยไป แต่เห็นใน Instagram ที่แบบคนชอบลงรูปเนาะแล้วเขาก็ใส่ location ไว้ มันก็เป็นที่ที่ที่สวยแล้วก็อยากไป แต่ว่าเราก็มีแนวภาพวาดหรือว่าภาพถ่ายที่ชอบ ส่วนใหญ่พี่แนนชอบเป็นภาพแบบธรรมชาติภาพดอกไม้ภาพแนวแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่า เดิมเนี่ยรู้สึกว่าเออมองแล้วสบายตา ไม่ชอบภาพแบบมันก็มีหลายแบบเนาะไม่กล้าพูดว่าแบบไหนเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องศิลปะเยอะสักเท่าไหร่อันนี้เป็นเล่ม Impressionist โอ้ พอดีเลยอันนี้เป็นศิลปินที่เป็นแนนชอบที่สุด Claude Monet นะคะ แล้วถ้าทุกคนไปดูอะแล้วยืนอ่านอะจะรู้ว่าแบบ เออ คือศิลปินบางคนคืออายุเขาแบบ เสียชีวิตตอนสามสิบกว่าอะไรเงี้ยเราจะมองเห็นแบบประวัติศาสตร์ย้อนหลังกลับไปแล้วก็ได้มองเห็นว่าจริงๆเราอะตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะที่เราเกิดมาตอนเนี้ยเราตัวเล็กนิดเดียวเอง <laughs> แล้วก็เวลาเราเจอปัญหาอะไรเราก็อาจจะมองข้ามข้ามผ่านมันไปได้ นะคะก็หวังว่า หวังว่าของที่พี่แนนซื้อมาในเดือนนี้นะคะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นของแบบวัตถุบางอย่างอาจจะช่วยเติมเต็มเราทางจิตใจได้บ้างก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเดือนนี้ก็ซื้อมาประมาณแค่นี้ เหมือนลืมอะไรไปอย่างหนึ่งใช่ลืมไปอย่างหนึ่งหลังจากหนังสือมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งซื้อเมื่อคืนเมื่อคืนเลยค่ะก็คือลิปสติกที่ใช้อยู่ตอนนี้ค่ะ <laughs> เกือบไปแล้วก็คือ อันนี้ Shu Uemura อีกแล้วอย่างที่บอกทุกคนว่าประทับใจ Shu Uemura ที่ซื้อตอนกลางเดือนมากเนื้อ moisture นะคะสี บี อาร์ เจ็ดหกสาม เนี่ยอันเนี้ยประทับใจมากก็เลยอยากได้สีอื่นที่แบบ nude nude ไหมอะไรอย่างเงี้ยออกแบบ nude nude กว่าไม่ออกน้ำตาลก็เป็นเนื้อเนื้อ matte ที่ อืมถ้าเราปากเป็นร่องหรือปากแห้งอ่ะมันก็จะแบบกลบกลบไปเลยอะค่ะคือร่องปากก็คือเห็นแต่ว่าไม่ไม่แห้งไม่ crack คือเนื้อดีเช่นเคยคือตอนนี้รักลิปสติก Shu Uemura มากนะคะอันนี้เป็นสีที่น่ารักมากแล้วก็อันนี้คือสีที่พี่แนนใช้อยู่จะสวอชให้ทุกคนดู เราจะเปลี่ยนจุดละเป็นตรงนี้นะ นี่ ทำไมสีคล้ายที่ซื้อกับอีก แท่งอื่นๆเลยคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนค่ะแค่ โทนใกล้ๆกันออกเบจ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกแบบแดงชมพู อย่างนี้ ทาแล้วเหมือนปากแบบสุขภาพดีอะมีความชมพูชมพูไม่ลอยเข้ากับสีปากธรรมชาติเราแล้วก็เนื้อดีมากค่ะ เนื้อดีมากแต่มันอาจจะไม่ได้ชุ่มชื้นเท่าเนื้อ moisture ที่พี่แนนใช้ตอนแรกให้ดูนะคะอันนั้นนะคือแบบทั้งวันไม่ทาลิปมันก็คือปากยังชุ่มชื้นอยู่แต่อันเนี้ยพี่แนนด้วยความที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนาะแล้วก็วันเนี้ยทาก็ ก็ยังไม่แห้งยังไม่ลอกแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าระหว่างเดี๋ยวตอนเย็นหรือตอนบ่ายจะต้องทาลิปมันหรือเปล่าอันนี้อาจจะยังการันตีให้ทุกคนไม่ได้นะคะแต่ว่าเป็นเนื้อนิบลึงเนื้อเป็นลิปที่เนื้อดีมากๆแล้วก็สีสวยมากๆหมดแล้วนะคะทุกคนสำหรับเดือนมีนาคมนะคะก็ประมาณนี้ของที่พี่แนนสอยมาทั้งหมดเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะทุกคนพี่แนนอาจจะต้องประหยัดขึ้นนิดนึงเพราะว่าลงเงินทำร้านเสื้อผ้ากับเพื่อนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือมีตัวนี้ด้วยแล้วก็กระโปรงที่ใส่อยู่นะคะเผื่อใครชอบก็ไปตาม Instagram ได้นะคะก็พี่แนนทำร้านเสื้อผ้าใน ไอ จี นี่แหละเรียกว่าเป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบแล้วก็ พยายาม mix and match ให้ทุกคนแบบเอาไปใส่ต่อได้เป็นไอเทมที่ mix and match ง่ายๆ แล้วก็ราคาหลักร้อยนะคะ แต่คุณภาพดีเลือกมาแล้วแบบว่าคุณภาพดีตัดเย็บดีใส่ง่ายใส่สะดวก ก็ถ้าใครชอบแนวเดียวกันนะคะ ก็ ไปตามใน Instagram นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีแบรนด์ที่ตัวเองชอบ แล้วก็ซื้อประจำอาจจะไม่ได้เป็นซื้อพี่แนนนะ แต่ก็อยากให้ ไอ จี ร้านของตัวเองอ่ะเป็นเหมือน reference ในการแต่งตัวของทุกคนละกัน เป็นไอเดียในการแต่งตัวให้ทุกคนได้นะคะ ไม่อุดหนุนก็ได้ไม่ว่ากันเนอะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้กันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs>